สวัสดีค่ะ วันนี้วิดีโอป้าอายุ50หลาน1 ขวบครึ่งเกือบ2 ขวบ มาแข่งเกมกัน เอามามามาเดี๋ยวมาแข่งเกมกันเอาป้าน้อยกับลีโอแข่งเกมไปแล้วเอาลีโอวิ่ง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 เร็วป้าน้อยเห็นแล้วหลบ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 อีกนิดนึงนานหลบไปหน่อยหน่อยหน่อยยังไม่ตายยังไม่ตายแล้วเร็วเร็วเร็วป้าน้อยชนะลีโอแล้วชนะชนะชนะมาอีกมาอีกเอาตายแล้วเอาต่อไปลีโอเอาลีโอวิ่งเร็ว ลีโอวิ่งหนีวิ่งหนีน่าลีโอตายป้าน้อยชนะแล้วอ้าวเอาใหม่เอาใหม่ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ลุกขึ้นลุกขึ้น เออลุกอีก นานป้าน้อยชนะมาป้าน้อยกับลีโอ มา อ้าวเอาใหม่อ้าวป้าน้อยวิ่งนะ อ้าวระวังวิ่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 งหนีหนีโอ้ยได้แล้วได้แล้วอีกนิดนึงว้ายจะตายแล้วตายแล้วตายได้อ้ายตายตายตายยัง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 แล้วหนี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 ป้าหนีได้แล้วป้าน้อยสีเหลืองแล้วป้าน้อยสีเหลืองอัพขึ้นมาอีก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 โอ้ยตายแล้วอ้าวต่อไปลีโออ้าวลีโอลุกขึ้น เอาวิ่ง นะลีโอหนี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 เอาอีกเอาอีกอีกเอ้ยด่าลีโอตายแล้ว <laughs> มาป้าน้อยอยากนอนแล้วเหนื่อยเล่นอีกเปล่าเอาลุกขึ้นลีโอเอาใหม่ เออเอาใหม่ ป้าน้อยอยู่บนเลียวอยู่ล่างเอาหนึ่งสองสามเอาป้าน้อยมาหนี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 เอ้ยหนีได้แล้วหนีได้หนีอีกหนีอีกอย่าให้ชนอย่าให้ชนหนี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 เอ้ยเก่งเก่งเก่งป้าน้อยเก่งป้าน้อยวิ่งได้อีกเลียวดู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 วิ่งอ้ายตายแล้วตายแล้วนั่นตายแล้วตายยัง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 เอาอีกเอาอีกอ้าวป้าน้อยเก่งป้าน้อยวิ่งได้อีกเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเลียวแล้วเหนื่อยอ้ายป้าน้อยชนะแล้วชนะตายนั่นไปอีกโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ้าวต่อไปลีโอลุกขึ้น ลุกขึ้นไอโอเออเอาวิ่ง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 นะตุ้มตายแล้วป้าน้อยได้ถ้วยอีกแล้วชนะเลยเด็ก1 ขวบกับป้า50 ปีเว้ย เอาอีก <laughs> ป้าน้อยชนะอีกแล้วเอาลีโอวิ่งร้องไห้ทำไมเอาอีกเอาอีกเอาวิ่ง นั่นป้าน้อยมาแล้วหนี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 เอาวิ่ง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 อ้ายตายแล้ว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 โอ้ยมาลีโอลุกเร็ว ลุกขึ้น จบละเอ้ยสวัสดีครับลีโอกับป้าน้อยก็ป้าน้อยก็ชนะลีโอแล้วนะครับ